เอาละครับ คลิปที่ 2 อันนี้ก็จะอธิบายกันต่อใน JavaScript นะฮะ จะเห็นว่าผมได้ทำการเพิ่มกล่องสี่เหลี่ยมขึ้นมาเป็นสีแดงนะครับ เรามาดูกันว่ากล่องสี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยสคริปต์มันมีอะไรบ้างนะฮะอันดับแรกก็คือว่าเราประกาศตัวของแท็กที่ชื่อว่า style ขึ้นมาเป็นส่วน CSS นะครับ CSS ก็จะเป็นส่วนที่ตกแต่งตัวของ element นะฮะว่าให้มันมีคุณสมบัติยังไงบ้าง ทีนี้เรากำหนด attribute อะไรได้บ้างก็คือมีความกว้างความสูง ผมก็ใส่ไปว่า 200 px นะฮะ pixel แล้วก็ background ใส่เป็น red ทีนี้พอเราประกาศแล้วเนี่ยเราต้องทำการเรียกใช้ถูกไหมครับผม ในการใช้คำสั่ง sharp เป็นการอ้างอิง id ครับว่า element ที่มี id เนี่ยให้คุณสมบัติภายในมันเป็นแบบนี้ นั่นก็คือว่าผมสร้าง div เอาไว้ตัวหนึ่งนะฮะ id ชื่อ box ตรงกับอันนี้ คุณสมบัติของ div ตัวเนี้ยก็จะตรงตามนี้แล้วนะฮะ ต่อมาผมมีข้อความที่ชื่อว่า color is ก็คือเหมือนกับว่าบอกว่าสีตอนเนี้ยคือสีอะไร ผมก็ใส่ตัวของ div ที่เป็น label ที่ชื่อว่า red ใส่เอาไว้ แล้วก็ในปุ่มเนี่ยผมใช้เป็นข้อความคำว่า btn ปุ่ม change color คือเปลี่ยนสี โอเค ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าฟังก์ชันผมเนี่ยมันก็เป็นชื่อเดิมนะฮะ จากคลิปแรกก็คือว่า change html text คำสั่งเนี่ยเวลาเรากดแล้วอะเราจะสั่งให้ตัวของ id label อะเปลี่ยนจากคำว่า red เป็นคำว่า blue เห็นไหมฮะ โอเค ทีเนี้ยเราต้องการที่จะเปลี่ยนไอ้ตัวกล่องเนี่ยสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยให้เป็นน้ำเงินด้วย เรามาดูว่าเราทำยังไงนะครับผม ก็คือในส่วน CSS นะฮะ ในการที่จะเปลี่ยนอ่ะ มันก็ต้องใช้ JavaScript ในการเปลี่ยนด้วยใช่ไหมฮะ เราก็มาดูกันว่าคำสั่งในการอ้างอิงถึง CSS ทำยังไงนะฮะ อย่างตอนเนี้ยเราต้องการจะเปลี่ยนตัวของ ID box อะแล้วก็ให้ background มันเป็นน้ำเงินใช่ไหมครับ เราก็ดูคำสั่งนะฮะของ document เขาก็สอนว่าเหมือนกับการอ้างอิงถึง CSS เนี่ย เราสามารถอ้างอิงได้โดยที่เราไป get element by id นะฮะ แล้วก็ dot ด้วย style แล้วก็ใส่ attribute ลงไป ทีนี้เราจะก๊อปตรงนี้มา จะเห็นว่า style color เนี่ยไม่ใช่นะครับ เพราะ attribute เราคือ background color เราจะใช้เป็น blue นะฮะ อ๋อ ปึ๊บ อ๋อ โอเค อันนี้เราต้องเปลี่ยนด้วยนะฮะ เพราะว่า p2 มันไม่มีใน element นี้ เมื่อกี้ผมก๊อปมาผมลืมเปลี่ยน โอเค เรามารันใหม่นะฮะ จะเห็นว่าเมื่อเราคลิกแล้วเนี่ยคำสั่งอะ นอกจากที่มันจะทำการเปลี่ยนข้อความแล้วอะ มันจะเปลี่ยน ตัวของ attribute ตัวนี้ด้วยให้เป็นสีน้ำเงิน นะฮะ ทีนี้ถัดมาคือเราจะทำ2ปุ่ม เป็นปุ่มบอกว่า ใช้สีน้ำเงินและใช้สีแดงนะฮะทำเป็น2ปุ่มขึ้นมา โดยใช้ฟังก์ชันเดิมนะฮะ เราจะมีการเรียนรู้เรื่องพารามิเตอร์ในฟังก์ชันแล้วนะครับตอนนี้ โอเค เมื่อเรา copy มาเนี่ย เรามาดูก่อนนะครับ เราจะมี2ปุ่มแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะใส่ br นะครับ เป็นคำสั่งในการเป็นบรรทัด ต้องใส่2ครั้งนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ห่างพอ โอเค ตอนนี้เนี่ยเรามี2ปุ่มแล้ว ซึ่งถ้าเรากดอ่ะมันจะเหมือนเดิมเลย เพราะว่าคำสั่งเดียวกัน คราวนี้เนี่ยเราจะทำการ ใส่พารามิเตอร์ลงไปที่ชื่อว่า color นะฮะ จะเห็นว่าปุ่มแรกเนี่ยที่เป็น color blue เนี่ยผมใส่ข้อความว่า blue ลงไป ตรงนี้จะรับค่า แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่า blue เนี่ย มันเป็นพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมครับผม เราอาจจะต้องแบบพาร์ทอีกค่าหนึ่งมาที่ไม่ได้เป็นพิมพ์เล็กแล้วกันนะฮะ เราก็สามารถใส่ลูกน้ำแล้วก็ พิมพ์ blue ตัวใหญ่ได้ อันนี้ก็เป็น red นะครับ คราวนี้ parameter เรารับ parameter ที่2มา แล้วก็พิมพ์ว่า text พิมพ์เล็กดีกว่า โอเค หน้าที่ของ text ก็คือเอาไปวางไว้ใส่ตรงนี้นะฮะ เป็น text color ก็เป็น color ทีนี้เรามาดูกันว่าผลการรันเป็นยังไงนะครับ สรุปก็คือว่าฟังก์ชันเราสามารถที่จะ pass parameter ไปแล้วก็ไปเปลี่ยน change อะไรข้างในได้โดยที่เรา pass ค่าไปผ่าน element ที่เราต้องการให้มี object บางอย่างเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ ใช้ฟังก์ชันแล้วก็มี CSS นิดหน่อยนะฮะในการใช้ JavaScript ในการ เปลี่ยนแปลงบางอย่างของ CSS